สำหรับซีรีส์ Skibidi Toilet อี พี ที่ หกสิบสี่ นี้ก็ดูเหมือนว่า Big Boss ของฝ่ายคนหัวส้วมและฝ่ายพันธมิตรเนี่ยเขาจะมาปะหน้ากันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับหลังจากที่เราสามารถช่วยเหลือไททัน Speakerman เอาไว้ได้สงครามในครั้งนั้นนะครับเจ้าจีเหลี่ยมเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ก็ยังสามารถหนีรอดไปได้นะครับส่วนฝ่ายของไททัน Speakerman เองที่ได้สติกลับคืนมาแล้วเนี่ยเขาก็ได้เดินหน้ากวาดล้างคนหัวส้วมทันทีเลยรวมถึงกลุ่มของ Speakerman ก็ได้กลับมาร่วมสงครามแบบเต็มกำลังดังเดิมแต่กลับกันนะครับทางฝั่งของคนหัวส้วมซึ่งนำด้วยจีแมนณตอนนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าพี่แกจะถูกตราหน้าว่าเป็นพวกล้มเหลวนะครับจึงทำให้คนหัวส้วมบางตัวเนี่ยรู้สึกไม่พอใจและพยายามจะจัดการจีเหลี่ยมนะครับผมแต่ว่าก่อนที่จีเหลี่ยมจะถูกจัดการนั้นไอ้เจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ก็ได้โผล่ออกมาช่วยนะครับบุคคลสำคัญของเหล่าคนหัวส้วมที่เราเชื่อว่าเขานั้นอยู่เบื้องหลังวิทยาการต่างๆของเหล่าคนหัวส้วมนะครับและหลังจากการปรากฏตัวของเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet เนี่ยทั้งมันและเจ้าจีเหลี่ยมนะครับก็เดินหน้ากวาดล้างโลกต่อทันทีซึ่งณขณะนั้นนะครับกลุ่มของไททันเองเขาก็รู้ที่อยู่ของเหล่าจีเหลี่ยมแล้วนะจึงได้รวมทีมกันมุ่งหน้าไปเพื่อเผด็จศึกในครั้งนี้ณช่วงเวลานั้นเนี่ยก็มีตัวละครใหม่ๆปรากฏตัวออกมาเช่นกันไม่ว่าจะเป็น Speaker Woman นะครับแม่สาวเท้าไฟที่มาพร้อมกับลีลาสุดกวนประสาทนะครับหรือว่าพี่ Dark Speakerman มาดนิ่งมาดเข้มแต่ว่าเก่งเท่ไม่หยอกเลยรวมไปถึงการกลับมาของพี่คิริโตะของเรานะครับที่ในครั้งนี้นั้นเขากลับมาพร้อมกับโถส้วมของเจ้ากินชี่จึงทำให้พี่แกเนี่ยมีพลัง โอ พี เป็นอย่างมากเลยนะครับซึ่งนี่นะครับก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้และผมอยากสรุปให้คุณผู้ชมฟังอย่างรวดเร็วนะครับส่วนเนื้อหาในคลิปนี้เหมือนเดิมเลยผม guywalker อยากจะพาคุณผู้ชมไปดูซิว่าในซีรีส์ Skibidi Toilet อี พี หกสิบสี่ นี้เราได้อะไรกันมาบ้างครับหากพร้อมแล้วก็อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามให้กับผม guywalker เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปครับ เปิด อี พี มานะครับเราจะได้เจอกับคนหัวส้วมและกลุ่มของ Cameraman กำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างมาอยู่นะซึ่งพอลองมองดูดีๆแล้วเนี่ยบนชักโครกตรงนั้นนะครับมันก็มี Speakerman หรือเปล่าที่กำลังเกาะโถส้วมมาด้วยนะครับแล้วจากนั้นนะครับเราก็จะได้เห็นกับสิ่งที่พวกเขากำลังวิ่งหนีกันมานั่นก็คือคนหัวส้วมที่มีร่างกายเป็นห้องเชือดนะครับซึ่งก็เป็นห้องเชือดจริงๆนะครับเพราะว่าข้างในนั้นเต็มไปด้วยใบเลื่อยสังหารเยอะแยะมากมายนะครับและนอกจากนั้นนะครับเราจะได้เจอกับคอปเตอร์ Skibidi Toilet ตัวนี้และข้างหลังก็เป็นเจ้าจีเหลี่ยมนะครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะยังอาละวาดไม่เสร็จนะครับต่อจาก อี พี ที่ หกสิบสอง เลยนะซึ่งฉากนี้นะครับก็ตรงกับภาพ spoil ที่ได้ปล่อยออกมาใน Discord เลยนะณตอนแรกนะครับพอเห็นคนหัวส้วมลักษณะนี้เนี่ยผมก็นึกถึงคนหัวส้วมใน อี พี ที่ สี่สิบหก เลยครับที่มันนั้นสามารถใช้ปากในการดูดศัตรูเข้ามาได้นะครับแต่ที่ไหนได้ไอ้เจ้าคนหัวส้วมตัวนี้มันเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่มีความดิบเถื่อนเป็นอย่างมากเลยนะและฉากถัดไปนะครับไอ้เจ้าคนหัวส้วมเลื่อยสังหารตัวนี้ มันก็ได้เดินหน้าไถทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้ามันนะครับไม่เว้นแม้กระทั่งพวกเดียวกันที่เป็นคนหัวส้วมเหมือนกันนะครับผมซึ่งในฉากนี้นะครับก็ดูเหมือนว่ามี cameraman หัวใสเนี่ยเขาก็ได้เอาตัวพิงกำแพงเอาไว้นะครับทำให้เขานั้นน่าจะรอดตายมาได้แต่คนที่ไม่รู้ว่าจะรอดตายหรือเปล่านะครับก็คือพี่ Speakerman ที่เกาะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมไม่รู้ว่ารอดหรือไม่รอดนะครับแต่ขออวยพรให้พี่รอดก็แล้วกันนะพี่ Speakerman และฉากถัดไปครับไอ้เจ้าคอปเตอร์ที่เราเจอกันเมื่อตะกี้เนี่ยมันก็ดูเหมือนว่าจะเสียการทรงตัวนะครับราวกับว่าถูกอะไรบางอย่างซัดปลิวกลับมานะครับผมและในฉากนี้นะครับเรายังได้เห็น Speaker Plane ยานบินของเหล่า Speakerman ซึ่งก็เป็นยานบินที่มีแค่ลำเดียวเท่านั้นที่อยู่กับกลุ่มของไททันซึ่งนั่นก็หมายความว่าณตอนนี้กลุ่มของไททันได้เดินทางมาถึงจุดจุดนี้แล้วนั่นเองครับแล้วฉากถัดไปนะครับพี่รองของเราไททัน Speakerman ก็ได้ปรากฏตัวออกมาพร้อมกับรัวปืนเข้าใส่คนหัวส้วมยักษ์ตัวนี้นะครับแต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่เป็นไรเลยนะครับผมพอเห็นดังนั้นเนี่ยพี่ใหญ่ไททันคาเมล่าแมนของเราก็ได้เหวี่ยงค้อนฟาดลงไปเต็มๆหัวนะครับทำให้คนหัวส้วมตัวนี้ระเบิดตุยเย่ลงไปทันทีครับและในฉากนี้เองนะครับเราจะได้เห็นว่าพี่ใหญ่ของเรานั้นได้ไปติดตั้งปืนกลับมาแล้วนะซึ่งก่อนหน้านี้ใน อี พี ที่สิบห้านะครับในระหว่างที่พี่ใหญ่ของเราเนี่ยกำลังต่อสู้กับคนหัวส้วมหัวกะโหลกที่สามารถพ่นกรดได้นะครับพี่ใหญ่ของเราก็ได้สูญเสียปืนกระบอกนี้ไปนะแต่ว่าใน อี พี นี้ปืนกระบอกนี้ก็ได้กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและฉากถัดไปนะครับผมคิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยน่าจะคิดเหมือนผมว่าน่าจะเป็นฉากที่เหล่าไททันรุมแกงแบงพี่จีเหลี่ยมอย่างแน่นอนแต่ที่ไหนได้นะครับพี่จีเหลี่ยมของเรานั้นได้เตรียมคนหัวส้วมตัวใหม่มาอีกหนึ่งตัวจากนั้นนะครับพี่แกก็ได้ใช้ skill เหลี่ยมเหลี่ยมหนีออกไปเหลี่ยมเหมือนชื่อจีเหลี่ยมเลยครับปล่อยให้ลูกน้องตัวเองต่อสู้กับไททันทั้งสองคนซึ่งไอ้เจ้าคนหัวส้วมตัวนี้นะครับดูยังไงยังไงมันก็เป็นกับดักอยู่แล้วเพราะว่าข้างหน้านั้นมันแปะระเบิดมาด้วยสามลูกแถมข้างหลังก็ยังมีระเบิดอีกนะครับพี่เหลี่ยมของเราเนี่ยแบบเหลี่ยมเหลี่ยมจัดๆเลยนะครับแล้วฉากถัดไปเนี่ยไอ้เจ้าคนหัวส้วมตัวนี้มันก็ยิง missile ใส่พี่ไททันนะครับแต่ก็เหมือนอย่างเคยเลยนะที่ไม่ว่าจะเป็นกระสุน missile หรือว่ากระสุนจากปืนเลเซอร์เนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรเหล่าไททันได้อยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่ว้าวไปกว่านั้นเลยก็คือพี่ใหญ่ของเราเนี่ยเขาได้ติดตั้งอุปกรณ์มาใหม่ครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ติดตั้งอยู่ที่แขนที่สามารถกางโล่ไฮเทคได้เว้ยเพราะอย่างที่รู้กันนะครับในวันที่พี่ใหญ่ไททันคาเมล่าแมนของเราปรากฏตัวออกมาเนี่ยครั้งแรกสุดเลยนะครับเขาก็มาพร้อมกับโล่เว้ยแต่ว่าโล่อันนั้นเนี่ยก็ถูกเจ้าจีเหลี่ยมใช้เหลี่ยมจนโล่ต้องพังลงไปนะครับโดยการสั่งให้เจ้า Giant Rocket Skibidi Toilet เนี่ยพุ่งเข้าชนนะครับแล้วโล่ของพี่ใหญ่เนี่ยก็หายไปตั้งแต่ อี พี นั้นเลยนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นพี่ใหญ่ใช้โล่อีกทีนึงก็ตอน อี พี ที่ห้าสิบเจ็ดเลยครับแต่ว่าโล่ใน อี พี นั้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะหยิบเอามาจากเศษซากตึกหรือเศษซากป้ายแถวๆนั้นนะครับจนกระทั่ง อี พี ล่าสุดนี้ อี พี ที่สิบสี่พี่ใหญ่ของเราก็ได้มีโล่ไฮเทคเป็นของตัวเองสักทีนะครับแต่ว่าไออุปกรณ์ที่อัปเกรดมานั้นดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะเคยเห็นกันแล้วใน อี พี ก่อนหน้านี้แวบๆนะครับในช่วงท้ายของ อี พี นั้นนะครับเราจะได้เห็นพี่ของเราที่กำลังบินอยู่และแขนของพี่แกเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีอะไรหนาๆติดมาด้วยทั้งสองข้างเลยนะแล้วฉากถัดไปครับพี่รองไททันสปิเกอร์แมนก็ได้กระโดดเข้ามาจัดการดึงชักโครกคนโดดส้วมตัวนี้ครับผมแต่ว่าในฉากนี้เองมันมีข้อความลับปรากฏขึ้นมาก็คือข้อความที่เขียนว่า trap ที่แปลว่ากับดักนั่นเองครับซึ่งก่อนหน้านี้ไอ้ป้ายตรงนี้เนี่ยมันยังไม่มีข้อความปรากฏตัวขึ้นเว้ยแต่พอพี่ไททันสปิเกอร์แมนเข้ามาจัดการคนโถส้วมตัวนี้ไอ้ตัวหนังสือตรงนี้ก็ปรากฏขึ้นทันทีซึ่งข้อความเหล่านี้นะครับก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการเตือนหรือเป็นคำพูดของใครบางคนซึ่งมันก็มีมาก่อนหน้านี้แล้วหลาย อี พี เลยก็สังเกตนะครับทุก อี พี ที่มีข้อความลักษณะนี้โผล่ออกมาเนี่ยมักจะมีตัวละครของคุณ DaFuqBoom หรือ Secret Agent ปรากฏตัวออกมาใน อี พี นั้นๆด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่น อี พี ที่ สี่สิบแปด ที่ใน อี พี นั้นนะครับมันจะมีป้ายเขียนว่า he is watching หรือแปลเป็นไทยได้ว่าเขากำลังมองดูอยู่ซึ่งก็อาจจะหมายถึงคุณ DaFuqBoom ก็เป็นได้นะครับที่กำลังมองดูเหล่า cameraman อยู่ณขณะนั้นแล้วฉากหลังจากนั้นนะครับเราก็จะได้เจอกับคุณ DaFuqBoom จริงๆด้วยแต่ว่ามาในรูปแบบของเงาในกระจกนะครับ อี พี ถัดไปนะครับจะเป็น อี พี ที่ ห้าสิบสอง ซึ่งใน อี พี นี้นะครับเราจะได้เจอกับคุณ DaFuqBoom ก่อนที่จะเจอป้ายข้อความนะครับแล้วป้ายข้อความใน อี พี นี้ก็เขียนไว้ว่า your real enemy is จุดๆหรือแปลเป็นไทยได้ว่าศัตรูที่แท้จริงของคุณก็คือแล้วก็ทิ้งให้เราสงสัยนะครับว่าศัตรูที่แท้จริงคือใครกันแน่ถัดไปนะครับจะเป็น อี พี ที่สิบห้าซึ่ง อี พี นี้เราจะได้เจอกับคุณ DaFuqBoom ต้น อี พี เลยนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเราจึงจะได้เห็นป้ายข้อความที่เขียนว่า they will come หรือแปลเป็นไทยได้ว่าพวกเขากำลังมาซึ่งข้อความแบบนี้นะครับก็อาจจะสื่อว่ามันมีอะไรที่รอขบวนของเหล่า cameraman ตรงนี้อยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับจนในสุดท้ายเนี่ยมันก็มีจริงๆด้วยนะมันมีคนหัวส้วมที่ดักซุ่มโจมตีอยู่ข้างหน้าเว้ยและสุดท้ายนะครับจะเป็น อี พี ที่สิบเจ็ดซึ่ง อี พี นี้เราจะได้เจอคุณ DaFuqBoom พร้อมกับแสงออร่าสีเขียวนะและในฉากนี้เองป้ายที่แปะอยู่บนตึกที่เขียนด้วยอักษร A Y A L นะครับซึ่งคำเต็มๆของคำนี้นะครับมันมีความหมายว่าการทรยศนะส่วน อี พี ล่าสุดก็เป็นคำว่า trap นั่นเองครับหลังจากที่เราได้เห็นป้ายที่เขียนว่า trap ที่แปลว่ากับดักนะครับพี่ไททันสปิเกอร์แมนก็ได้ดึงชักโครกจัดการคนส้วมตัวนั้นลงไปนะครับแต่ทันใดนั้นเองส้วมที่อยู่ตรงหน้าเราไททันนั้นจู่ๆก็มีอะไรบางอย่างโผล่ขึ้นมานะครับพร้อมกับสัญญาณไฟแดงๆนะครับที่เราเหมือนว่ามันจะเป็นระเบิดเวลายังไงอย่างนั้นพี่ใหญ่ของเราเห็นท่าไม่ดีก็ได้รีบหยิบชักโครกตัวนั้นแล้วบินหายไปหลังตึกนะครับและหลังจากนั้นเราก็จะได้เห็นแรงระเบิดดังตู้มนะครับผมและหลังจากที่แรงระเบิดสิ้นสุดลงเนี่ยพี่ใหญ่ของเราก็ได้บินกลับมาพร้อมกับร่างกายที่ไร้บาดแผลนะครับผมแถมณตอนนี้ข้อความณตรงป้ายนั้นก็หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและฉากถัดไป เราจะได้เจอกับฝูงของคอปเตอร์ Skibidi Toilet นะครับซึ่งก็เป็นฉากที่ตรงกับใน spoil เลยนะครับซึ่งผมก็ได้เขียนแคปชั่นใน spoil นั้นด้วยว่าตัวประกอบเหล่านี้ตายแน่นอนนะครับซึ่งก็ตายจริงๆนะตายด้วยลูกพลังอะไรบางอย่างสีฟ้าๆนะครับจากนั้นก็ระเบิดตุ้มตุยเย่ยกตี้นะครับซึ่งไอ้ก้อนกลมๆนี้มันออกมาจากนิ้วมือของพี่ไททันคาเมล่าแมนนะครับเป็นกระสุนปลายนิ้วมือเนี่ยซึ่งพลังอันนี้เนี่ยเราเคยเห็นกันไปแล้วใน อี พี ที่ ยี่สิบสาม นะครับขณะที่พี่ใหญ่ของเราเนี่ยกำลังพักรักษาตัวอยู่ณขณะนั้นแล้วบังเอิญมันมีคนหัวส้วมกลุ่มหนึ่งบุกเข้าไปยังฐานทัพลับนะครับแต่ก็ถูกพี่ใหญ่ของเรายิงกระสุนแบบเดียวกันกับที่ใช้ใน อี พี ล่าสุดออกจากนิ้วมือนะครับจัดการตายยกตี้เช่นกันและฉากถัดไปนะครับตากล้องก็ได้แลกไลค์กับพี่ใหญ่ของเราแต่ก็ถูกพี่รองขวางเอาไว้นะครับซึ่งพี่รองน่าจะบอกว่ารีบไปจัดการจีเหลี่ยมกันดีกว่ามันบินไปนู่นแล้วอะไรประมาณนี้นะจากนั้นไททันทั้งสองก็ได้บินหายไปนะครับพร้อมกับฉากจบนี้เองนะครับเราจะได้เจอกับตัวละครอย่าง Secret Agent หรือคุณดาฟักบูมนะครับที่ครั้งนี้เนี่ยเขายืนแบบเห็นชัดเจนมากเลยนะยืนแบบชัดจัดๆเลยอะแถมก่อนจบ อี พี นะครับตัวละครของ Secret Agent เนี่ยเขาก็ได้คามุยหายไปต่อหน้าต่อตาเลยเว้ยหรือว่าแท้จริงแล้วตัวละครตัวนี้นั้นมันเป็น ผีหรือเปล่าเฮ้ย และนอกจากนั้นเองครับคุณผู้ชมสังเกตเห็นอะไรหรือเปล่าในจอทีวีที่มีข้อความขึ้นก่อนหน้านี้มันมีรูปโลโก้ของคุณดาฟักบูมขึ้นด้วยเว้ยซึ่งนี่นะครับอาจจะเป็นหลักฐานยืนยันที่ว่า message ต่างๆที่เราได้อ่านกันตามตึกอาจจะเป็นข้อความที่มาจากคุณดาฟักบูมจริงๆก็เป็นได้นะครับซึ่งมันแสดงถึงความพยายามคุณดาฟักบูมที่อยากจะช่วยเหลือเหล่าพันธมิตรแต่ก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้มากมายนะทำได้แค่เพียงส่งข้อความมาเตือนนะครับหรืออย่างมากเนี่ยก็อาจจะช่วยโดยการทิ้งหูฟังเอาไว้ให้กับตากล้องของเราใน อี พี ก่อนหน้านี้นะครับซึ่งนับว่าช่วงหลังๆเนี่ยการแทรกแซงจากตัวละครตัวนี้ก็มีมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะ และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับซีรีส์ Skibidi Toilet อี พี ที่สิบสี่นะครับคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะส่วนตัวผมนั้นคิดว่า อี พี ถัดไปเนี่ยกลุ่มของไททันนะครับยังต้องเจอเหลี่ยมของพี่จีเหลี่ยมอีกหลาย อี พี เลยนะคงไม่มีฉากสู้กันตรงๆอย่างแน่นอนเลยเพราะว่าสู้กันตัวต่อตัวเนี่ยจีเหลี่ยมมันยังเอาไม่ไหวเลยนะครับแต่รอบนี้มากันถึงสองตัวสองไททันนะครับจีเหลี่ยมจะเอาอะไรไหวนะแม้กระทั่งด็อกเตอร์ Skibidi Toilet นะครับที่ณตอนนี้เนี่ยพลังต่างเปิดเผยมาแล้วนะว่าเขามีความสามารถอะไรบ้างและเหล่าไททันก็รับรู้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งผมคิดว่ากลุ่มของพันธมิตรเนี่ยเขาน่าจะเตรียมตัวรับมือมาอย่างดีแล้วนะเกี่ยวกับพลังของด็อกเตอร์ Skibidi Toilet นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องรอติดตามกันต่อไปครับในวันนี้ผม guywalker หมดเวลาลงแล้วคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ